ก่อนเข้าไปสู่เทคนิคการปิดการขายข้อที่ 2 ครับ ผมมีวิดีโอวิดีโอหนึ่งฮะอยากให้คุณดูก่อนและให้คุณช่วยดูหน่อยครับว่าคุณเห็นอะไรในตัววิดีโอนี้บ้างวิดีโอนี้เป็นเรื่องราวของหนูตัวหนึ่ง มันทำอะไรบางอย่าง อยากให้คุณสังเกตว่าคุณเห็นอะไรกับวิดีโอนี้บ้าง ไปชมได้เลยครับ เห็นไหมวิดีโอตัวเนี้ยคุณเห็นว่าหนูมันเป็นยังไงฮะหนูมันพยายามอยากได้อะไรทั้งเรื่องเนี่ยหนูมันอยากได้คำเดียวคือคำว่า happiness ครับหนูมันอยากได้ความสุขครับถ้าคุณตีโจทย์ตรงนี้แตกนะคุณเห็นไหมไม่ว่าจะเป็นกาแฟก็ยี่ห้อ happiness ไม่ว่าจะเป็นหนังก็ยี่ห้อ happiness ไม่ว่าจะเป็นเหล้าก็ยี่ห้อ happiness ไม่ว่าจะเป็นไอ้รถยนต์ก็ยี่ห้อ happiness ทุกอย่างมันจะมีคำว่า happiness ประกบไปตลอดคุณอาจจะมองอุ้ยตลกใครมันจะไปตั้งชื่อยี่ห้อว่า happiness เขาไม่ได้ตั้งชื่ออย่างนี้หรอกครับแต่ message ของทุกสินค้าที่คุณสื่อมัน happiness หมดมันไม่มีตัวไหนกินแล้วทุกข์ตัวไหนใช้แล้วทุกข์ตัวไหนครอบครองแล้วทุกข์หรอกทุกอย่างของการกินการใช้การเสพการสัมผัสการจับการขับการเข้าไปอยู่เพื่อการ happiness ทั้งหมดครับหนูตัวนี้ถ้าคุณดูในเรื่องนะหนูมันคิดว่าถ้ามันไปทำงานทันมันน่าจะมีความสุขมันยอมเบียดไปกับรถไฟฟ้าเลยเห็นไหมถ้ามันได้ดูหนังเรื่องนี้มันจะมีความสุขมันจะเข้าไปถ้ามันได้ของเซลล์ทีวีล็อตสุดท้ายที่มันเซลล์80%ถ้ามันได้สิ่งนี้มันจะมีความสุขถ้ามันได้ขับรถสปอร์ตจะมีความสุขถ้ามันได้ดื่มเหล้ายี่ห้อนี้มันจะรู้สึกเท่รู้สึกมีความสุขเมื่อหนูเนี่ยมันถูกการโฆษณาแล้วเห็นว่าถ้าได้สิ่งนี้แล้วมันจะมีความสุขหนูมันจึงดิ้นรนแล้วพอมันดิ้นรนมันก็รู้ว่ามันคือความสุขแป๊บๆแล้วความสุขนั้นมันก็จะหายไป นี่คือความลับของโลกครับมนุษย์จะถูกปิดการขายด้วย4เฟสเฟสที่1หรือระดับแรกเฟสที่1ก็คือการถูกล่อคุณจะถูกนักปิดการขายจะล่อลูกค้าให้ลูกค้าเกิดความอยากว่าถ้าได้สิ่งนี้แล้วจะได้ภาพนี้ภาพนี้ทำให้เกิดอารมณ์นี้อารมณ์นี้จะทำให้เขามีความสุขอย่างแรกคือภาพคือ มีความสุข เมื่อเฟสแรกมีความสุขปุ๊บลูกค้าก็จะเข้าสู่เฟส2คือวิ่งเขาก็จะวิ่ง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 มาเพื่อให้ได้ แล้วลูกค้าก็จะเข้าสู่เฟส3คือเสพความสุขนั้น โดยส่วนใหญ่ก็จะแป๊บเดียวครับความสุขมีแป๊บเดียวได้เข้าไปอยู่บ้านก็ตื่นเต้นแป๊บแรกขับรถยี่ห้อนี้ก็ตื่นเต้นนิดนึงได้คนนี้เป็นแฟนก็ตื่นเต้นนิดนึงนะครับได้ตำแหน่งใหม่ได้ทีมงานใหม่ก็ตื่นเต้นนิดนึงสุดท้ายเข้าสู่เฟสปกติ แล้วเมื่อความสุขนี้มันลดน้อยลง มันก็จะถูกบิวเพื่อให้เข้าสู่เฟสถัดไปคือหาความสุขตัวใหม่ คุณไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมคุณบอกว่าคนเนี้ยบางทีคุณดูข่าวใช่ไหมโอ้คนนี้นะเป็นเศรษฐีนะครับเป็นไฮโซได้มีแฟนเป็นนางเอกระดับประเทศเลยนะโหนางเอกเนี่ยทั้งดีกุลสตรีนะสวยเป็นแม่ที่ดีของลูกเป็นลูกสะใภ้ที่ดีของพ่อแม่วางตัวดีทำไมเลิก4เฟสเนี่ยครับเมื่อก่อนเนี่ยเขาคิดว่าการที่ได้สิ่งนี้มาเนี่ยเขาจะมีความสุขด้วยภาพลักษณ์ด้วยอะไรนางเอกมีความสุขเข้าสู่เฟส2ก็คือวิ่งเพื่อให้ได้จีบจีบเช้าจีบเย็นเช้าถึงเย็นถึงยังไงต้องได้คนนี้แน่นอนเข้าสู่เฟส3มีความสุขมีลูกด้วยกันคนหนึ่ง2คนความสุขเฟส3มันแป๊บเดียวมันเบื่อแล้วอาจจะปี2ปีปีครึ่งปีที่เราเรียกว่าโปรโมชั่นเข้าสู่เฟสต่อมาก็คือเบื่อแล้วสุดท้ายคือก็ได้แล้วก็ไงวิ่งหาตัวล่อตัวถัดไปมนุษย์เป็นแบบนี้หมดแล้วครับมนุษย์เราถูกหลอกว่าเราจะมีความสุขถาวรเมื่อเข้าไปสู่สิ่งสิ่งหนึ่งแต่สุดท้ายแล้วความสุขถาวรนั้นไม่เกิดครับจำได้ไหมตอนที่เราเรียนอนุบาลเราคิดว่าโหเป็นเด็กอนุบาลนะถ้าเด็กอนุบาลต้องนอนแต่ถ้าเกิดเป็นเราเป็นพี่ประถมถ้าจบอนุบาลได้เข้าประถมเราน่าจะมีความสุขไม่จำเป็นโดนบังคับตอนกลางวันแล้วนะเราเป็นพี่ประถมเราจะมีความสุขสุดท้ายเราก็เป็นเด็กประถมแล้วเป็นไงครับสุขจริงไหมครับสุขบ้างไม่สุขบ้างสุดท้ายเราโอ้ประถมแล้วแหมถ้าได้เข้ามัธยมที่นี่ที่นี่แล้วเราน่าจะมีความสุขเราคิดว่าเดี๋ยวเราก็จะไปเข้ามัธยมแล้วล่ะแล้วเข้ามัธยมเราก็จะมีความสุขสุดท้ายเข้ามัธยมก็สุขแป๊บนึงพอเข้ามัธยมเสร็จปุ๊บแหมถ้าได้มหาลัยนะถ้าสอบติดที่นี่แล้วจะมีความสุขก็เราก็ไปสอบสุดท้ายพอได้เข้ามหาลัยที่ต้องการคณะที่ต้องการแล้วมีความสุขไหมครับก็สุขบ้างทุกบ้างถูกไหมก็สุขอยู่ช่วงแรกๆที่มันตื่นเต้นอ่ะเราคิดว่าเราเรียนไปปี1ปี2ถ้าจบปี4แล้วเราจะมีความสุขเราคิดว่าเราจบปี4จะมีความสุขสุดท้ายจบไปแล้วเป็นไงก็สุขบ้างทุกบ้างถูกไหมนะครับจบมาเราคิดว่าเนี่ยทำงานแล้วถ้ามีแฟนสักคนแล้วจะมีความสุขว่าไอ้คนนี้แหละแม่งสวยดีบุคลิกดีนิสัยดีให้ได้คนนี้จะมีความสุขแล้วเป็นไงครับสุขจริงไหมครับก็สุขบ้างทุกบ้างถูกไหมครับบางคนทุกข์มากกว่าสุขบางคนสุขมากกว่าทุกข์ถ้าทุกข์มากกว่าสุขมากๆสุดท้ายก็เลิกถูกไหมพอสมมติคบไปได้สักระยะหนึ่งถ้าได้แต่งงานกับคนนี้น่าจะมีความสุขแต่งงานคนนี้ถ้าได้มีลูกคนนี้น่าจะมีความสุขถ้าลูกฉันได้เข้าโรงเรียนนี้ได้เข้าสาธิตที่นี่จะมีความสุขถ้าลูกฉันได้เข้าจากอนุบาลได้สอบติดมัธยมที่นี่สอบติดมหาลัยที่นี่น่าจะมีความสุขสุดท้ายโตโตขึ้นถ้าลูกแต่งงานได้น่าจะมีความสุขคุณแก่แล้วถ้าวันนี้ฉันเกษียณได้แล้วจะมีความสุขถ้าวันนี้ฉันไม่ป่วยได้ก็จะมีความสุขถ้าคุณแก่มากๆวันนี้ตื่นมาถ้าไม่ป่วยไม่เจ็บคอไม่เท้าเจ็บไม่เข่าเจ็บฉันจะคงมีความสุขจนสุดท้ายคุณป่วยมากๆเข้าคุณเคยได้ยินคนแก่ๆไหมถ้าตายซะได้คงมีความสุขคุณถูกสิ่งเหล่านี้หลอกตั้งแต่เด็กจนโตไปเรื่อยๆครับมนุษย์จึงยอมเสียทุกสิ่งฟังนะนี่คือจิตวิทยาที่ลึกมากมนุษย์ยอมเสียทุกสิ่งสิ่งที่เขาคิดว่าถ้าได้สิ่งนี้แล้วจะมีความสุขมนุษย์ถูกคิดแบบนี้ครับดังนั้นคุณจะสังเกตว่ามันจะมีบางอย่างที่มันดูไม่สมเหตุสมผลน่ะผู้หญิงบางคน ขายตัวแลก iPhone อ่ะเพราะอะไรอ่ะคุณเคยดูข่าวว่าขายตัวแลก iPhone มีในต่างประเทศ เพราะเขารู้สึกว่าถ้าเขาได้ iPhone แล้วเขาจะมีความสุขในขณะเดียวกันผมมีข่าวอยู่อันนึงเขาบอกว่าถ้าผู้หญิงคนหนึ่งยอมขายพรหมจรรย์เพื่อแลกกับการเอาเงินไปเรียนต่อมหาลัยเขาถูกขายเหมือนกันนะผู้หญิงสองคนนี้เหมือนกันคนหนึ่งถูกขายด้วยสตีฟจ็อบส์อีกคนหนึ่งอาจจะถูกขายด้วยมหาลัยถ้าเขาได้เข้ามหาลัยตรงนี้ชีวิตเขาน่าจะเปลี่ยนเขาน่าจะมีความสุขนี่คือสิ่งที่ถูกขายครับวิธีการขายคือการ promise ว่าถ้าได้สิ่งนั้นแล้วจะมีความสุขครับพอเวลาคุณไปขายสินค้าคุณไม่ได้ขายตัวสินค้าคุณไม่ได้ขายคอร์สฉีดหน้าคุณไม่ได้ขายรถคุณไม่ได้ขายประกันคุณไม่ได้ขายสินค้าอะไรแต่คุณขายว่าถ้าเขาได้สิ่งนี้แล้วเขาจะมีความสุข promise happiness ครับพอเขาได้สิ่งนั้นเขามีความสุขเขาถึงจะกระโดดครับและการ promise ที่ดีจำเอาไว้นะคือการ promise ด้วย story ไม่ได้ promise ด้วยเหตุผลตึงๆ keyword นี้นะไม่ว่าคุณจะ promise ความสุขอะไรจง promise ด้วย story ไม่ใช่ด้วยเหตุผลเหตุผลเนี่ยลูกค้าไม่เห็นภาพหรอกครับแต่ถ้าเขา story ทำให้เขาเห็นภาพพูดให้เขาเห็นภาพเพราะภาพที่เป็น story มันจะเป็นภาพแสงสีเสียงและความรู้สึกมันจึงขายฝันได้ครับคุณขายสิครับว่าเครื่องซักผ้าตัวนี้ปกติเครื่องอื่นมันซัก30นาทีเครื่องคุณซักแค่15นาทีและเขามีอีก15นาทีที่ว่างถ้าคุณไปนั่งอธิบายว่าของเรามีความเร็วการปั่นเท่านี้ทำให้30นาทีเป็น15นาทีแม่บ้านไม่ซื้อครับแต่ถ้าคุณพูดถึงว่าไอ้15นาทีที่มันเกินขึ้นมาเนี่ยที่มันประหยัดลงไปได้เนี่ยคุณสามารถเอาไปจิบชายามบ่ายสามารถเอาไปนอนหลับพักผ่อนสามารถทำให้คุณพาลูกไปเดินเล่นได้พาหมาไปเดินเล่นได้หรือสามารถเล่นโยคะได้สามารถมีความสุขสามารถโทรไป chit chat กับเพื่อนได้ไอ้อย่างเงี้ยเขาชอบเพราะคุณกำลังทำให้เขาเห็นภาพครับคนส่วนใหญ่มีปัญหาเรื่องการปิดการขายมีปัญหาอยู่ข้อหนึ่งเลยคือพูดไม่เห็นภาพพยายามพูดในสิ่งที่คุณคิดว่าคุณเห็นภาพแต่ลูกค้าไม่ได้เห็นภาพตามนั้นดังนั้นจำไว้ว่าทุกครั้งที่มีการขายจงขายให้เขาเห็นภาพครับ